ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ต่อต่อมรถไถนะครับ อ้ายพี่น้องพามาอัปเดตหน้างาน โอ้ เอ็ม แปดแปด ของเรา สวยปลามือที่สองครับ ไล่ว่ามันกับแก่พี่น้องเบิ่งติดอะครับสิบ่ให้ไล่จังใดเด้อ โอ้เมื่อยเมื่อยครับเมื่อยหลาย บ่ได้ตำปลาจักเทื่อนะครับ เพิ่นให้กวดไม้น้อยนะครับนี่ ต้นซ้ำได้ซ้ำหนึ่งเพิ่นให้เอาไว้เบิดนะครับ แล้วก็บ่ได้สะโพนครับ บ่ได้สะโพนแล้วก็บ่ได้ไถนะครับ เพราะว่าเพิ่นเพิ่นว่ามันจังสิเอาฟืนง่ายนะครับว่าซั่น นี่พี่น้องเฮ็ดหยาบๆประมาณซ้ำนี่นะครับ เหมากันอยู่ ที่ยี่ยี่สิบเอ็ดใบเท่าบ่ครับ ประมาณสามไร่กว่าๆนะครับ อยู่ในกล่องอาจจะหลายได้พี่น้อง นี่ครับเฮ็ดซ้ำนี่นะครับ ถ้าให้ผมรับจบเบิดทั้งไถทั้งสาพ่น ถ้าหกระดับนี่นะจะ ขั้นต่ำก็ไร่ละแปดพันไร่ละหมื่นไปแล้วครับ ตัวนี้ก็ประมาณสามไร่กว่าๆนะครับ ก็ตกไร่ละห้าพันห้าหกพันนี่นะครับผม ตัวนี้คือคือบ่ได้เฮ็ดแบบแล้วจบเลยทีเดียวนะครับเพิ่นเชื่อแมคโครเขาบ่พี่น้องยินว่า หรือจั่งใดผมก็บ่ฮู้คือกัน จักเพิ่นสิปลูกยางหรือปลูกมันนะครับโพนนี่คือบ่ได้ม้างนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ หกครับเครือก็หลาย โอ้ย มื้อที่สองแล้วครับ ยังบ่ทันแล้วนะครับมื้ออื่นอยู่ดีมีแฮงน่าจะแล้วนะครับ <laughs> ถ้าบ่ของบ่คาหยัง น่าจะแล้วนะครับ <coughs> แปดแปดเฮาก็โอ้ยว่ามันกับแก่พี่น้องลายทำทา ฮะบ่เป็นหยังรถหาเงินครับ คัดเอาก็ได้พี่น้องเอ้ย ผมมีแนวคัดสีอยู่อยู่เรือน เฮ็ดจั่งใดครับมันบ่หลายมันก็บ่ได้เงินเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย นักรบย่อมมีบาดแผล <laughs> ก็ ถ้าเลี้ยงได้ผมก็เลี้ยงนะครับตัวนี้ ตัวนี้มันก็ สิว่าจั่งใดล่ะ มันบ่บ่บ่มีเงินใช้งวดครับก็เลยได้เฮ็ด <laughs> ตามจริงก็บ่อยากเฮ็ดปานใดพี่น้องป่า สิโตนรถนะครับ แต่ก็อะ คือว่าล่ะครับ ย้อนคำว่าเงินนี่แหละครับผม ค่างวดแฮ่งจ่อมาล่ะยังพันพออยู่ นี่ครับ เพิ่นว่าบ่ให้เอาออกนะครับต้นใหญ่ธรรมดาเอาถ้าเอาออกก็เอาออกได้หลายกว่านี้นะครับ โอ้ พามาชมครับ เพราะว่าเพิ่นจะเอาแมคโครเข้าบ่ครับเห็นเพิ่นว่านะครับ อันนี้ผมก็บ่บ่ฮู้คือกันนะครับ <laughs> แต่ว่าเว้ากันน่ะคือเอาแต่กวดไม้น้อยนะครับผม โอ้ป่าหกหลายพี่น้องยังบ่หลายดอกครับยังประมาณงานหนึ่งนี่แหละครับผม มื้ออื่นก็ น่าจะบ่กุมมือนะครับ ในความคิดนะครับผม <laughs> ในความเป็นจริงก็ คิดว่าน่าจะบ่หนีกันหลายดอกครับ ไปพี่น้องพาชมพาชมโอ้ เมื่อยครับเมื่อย ว่าสิถ่ายทั้งรถก็บ่มีกระจิตกระใจถ่ายดอก รถยอกรถเต้นรถ สั่นรถค้อน ตัวนี้กองไม้นะครับกองไม้ <coughs> นี่ก็กองไม้ เออ ไม้ที่แห้งครับ เพิ่นขอให้กวาดพื้นมันเปลี่ยนนะครับเพิ่นว่ามันจังเอาฟืนง่ายนะครับ ถ้าเอาลงใส่กันตะปานนี่ก็ยังฝุ่นมาด้วยคุยขวางกันอยู่พี่น้องเลย นี่ครับยังยอมหน่อยๆนี่ ประมาณงานหนึ่งนี่แหละครับ เมื่อยล่ะ <laughs> ใส่สองหมื่นแล้วครับเงินสองหมื่น พอนแล้วอยู่นะครับ <coughs> กะ มื้ออื่นครับน่าจะมาเก็บตกให้เพิ่นนะครับผม นี่ยังยอมยอมหน่อยๆนี่แหละครับกับ อยู่หน้ารถนั่นละยอมหนึ่ง โพ่นหลายๆพี่น้องเอ้ย ปลาก็หก เอ้า ดีแต่ว่า เพิ่นให้บ่ได้เฮ็ดละเอียดนะครับถ้าเฮ็ดละเอียดก็ไร่ละหมื่นพู้นแหล้วครับ ถ้าผมเฮ็ดเด้ครับพี่น้อง ถ้าผมเฮ็ดถ้าป่าหกๆแบบนี้ ไร่ละหมื่นนะครับ ขั้นต่ำก็แปดพันละพี่น้อง นี่ครับมันสุดแล้วพี่น้องเมื่อนี้ผมก็จ่อแล้วแล้วครับ ยังย่อมนี่น้อยเดียวครับ ตอนอยู่ในกล่องอาจสิใหญ่ได้พี่น้องพื้นที่ก็สามไร่กว่านะครับ เมื่อย <laughs> เมื่อยนะมันหกเนี่ยพี่น้องโอ้รถก็บ่บูก็บ่ได้ครับเบิ่งงาโจดงานเฟีย มันสายลุยอยู่แล้วลุยอย่างเดียวนะครับ เจ้าของเพิ่นก็มีรถสามหกเด้พี่น้อง เพิ่นบ่ตำนะครับเพิ่นจ้างผมตำ ปีกายมาเฮ็ดอยู่นี่ครับกับปอนรถไถ หน้างานตัวนี้สามหมื่นบ่ปีกาย ครับใต้รถไถจอดนี่ครับ หน้างานตัวนี้สามหมื่นนะครับ นี่แหละครับ อ่า เออยังน้อยเดียวครับอ่ะ อีกอึดใจเดียว มื้ออื่นน่าจะครึ่งมื้อนะครับถ้าอยู่ดีมีแห้ง กะสองมื้อครึ่งครับกะ ถึงมื้อละ เจ็ดแปดพันอยู่ดอกพี่น้อง พอได้ช่วย <laughs> พอได้ช่วยเหล้าขาวอยู่ครับ <laughs> โอ้คลิปนี้คลิปนี้บ่บ่พาชมการทำงานนะพี่น้องเมื่อยแล้วครับ มีแต่สิอวยแหละครับเมื่อยหลาย เมื่อยท้องเมื่อยใส่รถหยอกรถทั่งนะครับเมื่อยพุง เมื่อยอยู่ข้างในพุ่นครับ อาการนี้ต้องแก้เหล้าขาวว่ะพี่น้อง รถนี้บ่ต้องพูดถึงครับ ลายเป็นลายครับจักไม้ล้มใส่จักหยังเป็นหยังแน่ครับ ฮะ คือว่าล่ะครับรถใช้งานนะครับ สิให้มัน ใสๆคือรถจอดมันก็บ่ได้ล่ะพี่น้อง <coughs> คาดเอาครับคาดเอา ลายแน่กะกะสร้างมันเถอะครับ <laughs> รถมันมีแต่สิเก่าไปเรื่อยล่ะครับบ่มีเก่าใหม่ไปหน้าดอก <laughs> กระจกกะหลุดเด้พี่น้อง ไม้ทั่งแต่ว่าบ่แตกหรอกครับผมเก็บไว้เทิงๆ กระจังกะขาดเบิดล่ะ สายลุยไม่คุยเยอะ <laughs> เนี่ยย่างยอมนี่กับยอมนี่ครับ ก็จบนะครับผม อ่ะเดี๋ยวตอนแล้วตอนส่งงานจะถ่ายให้ชมใหม่นะครับผม เจอกันคลิปหน้า อี พี หน้าพี่น้องเอ้ย เอ้ยเมื่อยขนาดครับ น้ำมันสองมือเฮิงก็เบิดเครื่องถังพี่น้อง น้ำมันก็เฮิงก็สิประมาณเบิดประมาณ โอ้ มือละพันจักสิถึงบ่ถึงพี่น้องเอ้ย ประมาณนี้แหละครับเพราะว่าตำปลามันก็ประหยัดแน่อยู่ครับผม สองมือเฮิงก็สิเบิดเครื่องถังครับ มื้อวานมื้อวานบ่ได้เติมนะครับมื้อเช้าบ่ได้เติมไหมล่ะน้ำมันเหลือจากเมื่อวาน มื้ออื่นบ่เติมก็ได้ครับ <laughs> สามมื้อต่อถังนะครับ โอ้บางคน บางคนก็แรง บางคนนี่แรงตะดนนะเด้นี่พี่น้องเอ้ย เอ้ ซ้ำนี้ซ้ำนี้ แก้ว <laughs> ข้างละพันหกครับบ่กล้าซื้อใส่ดอก แพงเงินไปซื้อน้ำมันดีกว่าครับ <laughs> ซื้อมาก็สิแตกอีกคือเก่าเลยพี่น้องของรถใช้งานนะครับ เอามีเงิน อยู่ดีมีแห้งจังจังสิเปลี่ยนอันใหม่ให้นะครับ เออเมื่อยเมื่อยพี่น้องเอ้ย แก่บักสองสาวเด้เนาะ เดี๋ยวลมลงลมตกแล้วครับ ตอนนี้ก็สี่โมงห้าโมงแล้วครับผม ฝนก็บ่ตกง่ายก็ง่าย หายใจก็บ่ออกอู้ อ้าวคลิปนี้ต้องขออำลาพาจากพี่น้องไปก่อนนะครับผม เจอกันคลิปหน้า อี พี หน้าครับสวัสดีครับผม